กล้วยหนึ่งต้นมีหน่อแตกขึ้นมาเยอะมาก เรามีวิธีการจัดการหน่อลูกยังไง เพื่อไม่ให้มันแย่งสารอาหารของต้นแม่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าวิธีการในส่วนของผมเนี่ยมีวิธีการจัดการยังไงกับหน่อลูก กล้วยต้นนี้มีหน่อแตกขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หน่อ ถือว่าเยอะมากนะครับ ส่วนของผมจะใช้วิธีการ ปาดแต่งเลี้ยงหน่อนะครับ เพื่อนๆพี่ๆหลายคนเห็นคลิปผมปาดหน่อบอกว่าเสียดายปาดทำไมทำไมไม่ขุดไปปลูกที่อื่นทำไมไม่ขุดไปขาย หลายคนนะครับที่สอบถามมาแบบนั้นเยอะเหมือนกัน การปาดแต่งเลี้ยงหน่อ หลายคนอาจจะคิดว่าเราไม่เอาหน่อแล้ว ไม่ใช้หน่อแล้ว จริงๆแล้วการปาดแต่งเลี้ยงหน่อเนี่ยเราปาดเพื่อชะลอการเจริญเติบโตของหน่อนะครับ เพื่อไม่ให้หน่อลูกนะครับ มันมาแย่งสารอาหารของ ต้นแม่ นะครับ แล้วทำไมไม่เลี้ยงขึ้นมาทีละหลายๆหน่อ จะได้มีต้นกล้วยออกเครือต่อเนื่องกันตลอดทั้งปี ใช่นะครับ ถ้าเราเลี้ยงหน่อลูกนะครับ ขึ้นมาหลายๆหน่อหลายๆรุ่น เราก็จะมี กล้วยกินตลอดทั้งปี นะครับ แต่ที่ส่วนของผมไม่ได้ปลูกกล้วยไว้กิน ที่ส่วนของผมปลูกกล้วยเพื่อจำหน่ายเพื่อขายเพื่อส่งออก การทำสวนกล้วยเรามีจุดหมายมีเป้าหมาย เป้าหมายเดียวเลยก็คือวันที่เราเก็บผลผลิต เราจะตั้งเป้าไว้ แปดถึงเก้า เดือน นับจากวันที่เราปลูก เราจะให้กล้วยของเราเนี่ยพร้อมเก็บผลผลิตตรงช่วงที่ตลาดต้องการกล้วย ช่วงที่ราคากล้วยแพงนะครับ ช่วงที่คนต้องการซื้อกล้วยจำนวนมากนะครับ เพื่อที่เราจะได้กำไรเยอะขึ้นมากขึ้น นะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะก็คือถ้าเราเลี้ยงหน่อขึ้นมาหลายๆหน่อ นะครับ หรือว่ามีการขุดหน่อออกไปขยายพันธุ์ออกไปขาย การเจริญเติบโตของต้นแม่เนี่ยมันจะช้าลง การออกผลผลิตการพร้อมให้เก็บผลผลิตมันก็จะช้าลง นะครับ เมื่อช้าลงมันก็จะไปส่งผลต่อเรื่องตลาดรับซื้อเรื่องราคากล้วยประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ